กุหลาบซ่อนกลิ่นตอนที่ 25 บทประพันธ์ เฟื่องนคร ให้เสียงโดยใกล้ลุ่งไหวนิพัฒกุล ระหว่างขับรถกลับมาจากบ้านของยายที่อยู่เลยไปอีก2 กิโลเมตรฝนที่ตั้งเขามาตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำก็ตกกระหน่ำจนกระทั่งศูนย์ต้องลดความเร็วลงเพราะถนนนั้นยังเป็นลูกรัง กุสุมามองฝนที่ตกมากระทบกระจกกับมองสายฟ้าสว่างไสวตรงหน้าแล้วถอนหายใจเบาๆระหว่างที่เขาถูกยายและน้าสัมภาษณ์เหมือนตอนที่อยู่บ้านย่านั้นกุสุมาขอตัวไปเข้าห้องน้ำพอลับตาเขากุสุมาก็กดโทรศัพท์ถึงวิชาญเพราะอยากรู้ว่าที่ร้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า พอวิชาญบอกเรื่องที่เธอเป็นต้นเหตุไว้กุสุมาก็พลอยไม่สบายใจไปกับศูนย์ด้วยและคนอย่างกุสุมามีหรือจะเก็บความรู้สึกเครียดแค้นชิงชังไว้ได้นานโดยเฉพาะกับเขาคนที่มาควักหัวใจของเธอไปจากร่างกายเสียแล้ว คุณศูนย์จะขับรถกลับได้เหรอเนี่ยได้สินอนค้างไหมฝนตกอันตรายดึกด้วยแล้วก็ตาแดงด้วยไหมเดี๋ยวกลับถึงบ้านก็ถอดคอนแทคเลนส์ใส่แว่นตาแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่มันดึกแล้วนะยังไม่3 ทุ่มเลยขับ 3-4 ชั่วโมงก็ถึงละแต่ขับมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักเลยนะนอนเหอะกลับตอนเช้าก็ได้เดี๋ยวเตลิดนัดกับใครไว้หรือเปล่ากุสุมาแซงหึงเราก็รู้ว่าฉันไม่มีใคร ใจจริงกุสุมาก็ลุ้นคำว่านอกจากเราแต่เขาก็ไม่พูดออกมา แล้วไอ้รักก็ไม่ยอมบอกว่ารักเนี่ยเธอก็รู้สึกอึดอัดอยู่ไม่น้อยและเมื่อมันต้องอึดอัดถึง2 เรื่องกุสุมาก็ขอระบายเรื่องที่ไอ้พวกนั้นไปเสียก่อน มารู้เรื่องไอ้พวกนั้นแล้วกุสุมาตัดสินใจไม่อ้อมค้อมศูนย์หันมามองหน้าเลิกคิ้วนิดหน่อยแล้วก็หันกลับไปประคองรถบนถนนที่เฉอะแฉะ ทำไมเขาไม่เอาเทคอนกรีตตลอดเส้นทางนะมีเป็นช่วงๆแบบเนี้ยไม่ไหวเลย พี่เขยคุณศูนย์ก็เป็นตำรวจทำไมไม่ให้ลากไอ้พวกนั้นเข้าคุกไปเลยกุสุมาไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องคุย เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดโต๊ะบอลไงมันไม่มีหลักฐานส่วนเรื่องที่มันขู่เรามันก็ไม่มีหลักฐานมันอาจจะคุยเล่นๆก็ได้แต่ที่มันมาวันนี้เราก็ต้องระวังตัวกันแล้วนะถ้าทางมันจะเอาจริงร้านรวงก็ต้องเพิ่มยามต้องเพิ่มความระมัดระวังถ้ามันคิดจะแกล้งมันทำได้ทั้งนั้นแหละ ศูนย์ถอนหายใจออกมาเบาๆไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดแต่ว่าเขาไม่อยากตื่นตูมและที่เขารีบกลับก็เพื่อไปเปิดกล้องดูให้เห็นกับตาว่าพวกมันกลางกันสักแค่ไหนจะได้เพิ่มความระมัดระวังถูกถ้าพวกมันคิดจะมาเล่นงานโดยทางใดก็แล้วแต่เขาก็จะต้องมีหลักฐานเอาความผิดกับพวกมัน คุณศูนย์เบรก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 กุสุมาร้องเสียงหลงพลางยกขาขึ้นมาบนเบาะทั้งสองข้าง ศูนย์เพ่งมองไปยังแสงไฟที่สาดมาผ่านสายฝนไปยังเบื้องหน้าจากที่คิดว่าเป็นขอนไม้ขนาดย่อมๆมันกลับขยับเขยื้อนไปทางซ้ายมืองูเหลือมเฮ้ยกุสุมาทำท่าขยะแขยงลูบแขนลูบขาตัวเอง ศูนย์หันไปมองแล้วก็อมยิ้มและช่วงที่รอให้งูตัวใหญ่เลื้อยผ่านไปให้สุดตัวศูนย์ก็คิดว่าฝนตกๆแบบนี้ควรจะหาอะไรทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย เมื่อเห็นกุสุมาทำเหมือนหนาวศูนย์ก็ขยับตัวแล้วก็ยื่นหน้าไปใกล้ๆอะไรคุณศูนย์ไม่ต้องตกใจมีฉันอยู่ทั้งคนรู้ไหมโบราณเขาบอกว่าถ้างูเลื้อยตัดหน้าเราไปเลยไม่วกกลับเส้นทางข้างหน้าจะสะดวกราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรที่เรากำลังคิดจะทำก็จะประสบความสำเร็จเดินหน้าต่อไปจะดีมากๆแล้วเอาหน้ามาใกล้ๆทำไม กุสุมาขยับหนีแล้วก็ชิดไปที่หน้าต่างเพราะน้ำเสียงกับการชำเลืองดูสายตาของเขาแล้วแบบนี้เขาคงกะจะให้ฟ้าฝนเป็นใจด้วยแน่ๆเมื่อเย็นเป็นไงมั่งคุณศูนย์เป็นบ้าอะไรเนี่ยมาจูบทีนึงไม่เอาเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราไม่รักฉันหรอคุณศูนย์ผีเข้าหรือเปล่าไม่แค่ถามติดตลกแก้เขินกุสุมายังตั้งการ์ดเตรียมป้องกันตัว ถามคำเดียวรักฉันไหม ฝนตกมันโรแมนติกอยู่นะแต่ว่างูเลื้อยอยู่ข้างหน้าเนี่ยใครจะมีอารมณ์ ว่าพลางกุสุมาก็ชะโงกหน้าไปดูงูแล้วก็เหลือบตามาดูตาของศูนย์ด้วย เมื่อเห็นว่างูยังเลื้อยไปได้ครึ่งตัวและยังคงไม่เลื้อยมาที่ใต้ท้องรถแน่ๆกุสุมาก็เลยจ้องตาศูนย์กลับแต่ว่าดวงตานั้นหาได้หลงไหลหนุ่มใหญ่อย่างที่ใจอยากจะทำ เมื่อกี้ถามอะไรมานะ ถามอะไร ว่าแล้วศูนย์ก็โยกตัวไปมองดูงูเช่นเดิมแต่ว่ากุสุมาไม่ยอมให้เขาเล่นตลกฝ่ายเดียวเด็ดขาดหญิงสาวขยับตัวแล้วก็ยื่นหน้ามาหาเขา คุณศูนย์ถามคำเดียวคุณศูนย์คิดยังไงกับมา รัก เขาพูดตรงๆแบบนี้ใจของกุสุมาเหมือนมีพลังงานบางอย่างกระแทกเข้าใส่เขารักเธอเขารักเธอคุณศูนย์รักเธอถ้าไม่ติดว่าข้างนอกฝนตกกับมีงูตัวใหญ่รออยู่เธอจะต้องลงจากรถไปกระโดดโลดเต้นแน่ๆแต่เมื่อลงไม่ได้แถมตอนนี้จมูกโด่งเป็นสันนั้นก็มาอยู่ตรงหน้ากุสุมาจึงเริ่มใจสั่นแรงเพราะเป็นครั้งแรกของเธอที่กำลังจะถูกผู้ชายจูบ แล้วเราล่ะรักฉันไหม นอกจากคำถามที่ผ่านหูทำให้หัวใจวาบหวิวลมหายใจของเขาก็ทำให้เรี่ยวแรงของกุสุมาพลอยเหือดหายไปจากสรรพกายของเขา และเมื่อเธอนิ่งศูนย์ก็ขยับใบหน้าเข้าใกล้มาอีกใกล้อีกกุสุมาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าปอดแล้วก็เอี้ยวตัวหนีความต้องการของเขา เราไม่รักฉันหรอรัก ว่าแล้วกุสุมาก็ตัดสินใจเป็นฝ่ายยื่นจมูกไปชนแก้มเขาเสียเองและช่วงที่เขาตกตะลึงกุสุมาก็รีบขยับตัวไปจนชิดประตูรถ ศูนย์ยิ้มยิ้มไม่จู่โจมเข้ามาอีกเขาหันไปมองถนนเห็นว่างูที่ทำให้เขาต้องหยุดรถบอกความรู้สึกที่อยากบอกออกไปให้หายไปแล้วศูนย์ก็หันมาหากุสุมาที่เสมองไปข้างนอก เขินหรอ นิดหน่อยเอาคืนไม่เย็นหรอ งูไปแล้วออกรถได้แล้วคืนนี้ถ้าฉันนอนที่บ้านย่าด้วยพอเลยม่านอนกับย่ากับป้าอยู่แล้วนี่ยังกังวลเรื่องที่ไอ้ออสอยู่เลยนะถ้ามันเอาไปพูดถึงหูแม่ขึ้นมาม่าโดนแน่ๆโดนอะไร ม่าเป็นผู้หญิงนะเสียหายนะ งั้นเดี๋ยวกลับไปให้พ่อแม่ส่งเถ้าแก่มาสู่ขอเลยดีไหมดี ว่าแล้วกุสุมาก็หัวเราะขำที่การบอกรักและการขอแต่งงานมันเหมือนพูดกันเล่นๆ ขำอะไรตลกจะตายไม่ขำได้ไงบอกรักกันตรงนี้แล้วก็ยังจะมาขอแต่งงานกันแบบนี้มันตลกตั้งแต่ที่ฉันไปตกหลุมรักเธอแล้วล่ะรู้ไหม รักมากตรงไหนเทียบกับแฟนเก่าของคุณศูนย์แล้วมาคิดว่ามันคนละเรื่องเลยนะ ไปรู้จักเขาได้ยังไง รู้แล้วกัน กุสุมาทำหน้าเจ้าเล่ห์และใบหน้าแบบนี้ท่าทางแบบนี้แหละมันเหมือนดาราเจ้าบทบาทมันมีสีสันมันชวนมองมันทำให้โลกรอบๆตัวเป็นสีเขียวสีฟ้าขึ้นมาทันที อยู่กับเราแล้วโคตรมีความสุขเลยว่ะศูนย์เอาคำพูดของพระเอกภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮมาใช้กุสุมาเบือนหน้ามาหาเขาพร้อมตาวาวความรู้สึกเขินก็ยังมีอยู่แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเธออยากจะให้เขาระบายออกมาเสียให้หมด ขนาดนั้นเลยเหรอแต่งงานกันไหมม่าออสเตรเลียไม่ต้องปงต้องไปมันละอยู่เมืองไทยนี่แหละอยู่กับฉันอยากได้อะไรฉันจะเนรมิตให้หมดเลย คุณศูนย์เจอคำพูดหนักแน่นเข้าไปกุสุมาเหมือนถูกค้อนปอนใหญ่ทุบให้ที่ท้ายทอย ฉันพูดจริงๆนะฉันไม่อยากเหงาอีกต่อไปละฉันไม่อยากรอเราอีกปีสองปีฉัน นะม่าแต่งงานกับฉันนะ ว่าแล้วเขาก็หันมาคว้าข้อมือข้างขวาของกุสุมาไปดอมดมอย่างหลงไหล ส่วนกุสุมานั้นหลังจากที่ตั้งสติได้แล้วก็เป็นฝ่ายขยับตัวดึงขาขึ้นมาแล้วก็โผล่เข้าไปกอดและจูบเขาซะเอง เดี๋ยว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 พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม แม่ของกิฟที่ออกมารอลูกสาวอยู่ที่หน้าปากซอยไปตบประตูรถของทรงฤทธิ์เมื่อเห็นว่าลูกสาวของตัวเองเปิดประตูออกมาจากรถของเขา ทรงฤทธิ์เลื่อนกระจกลงแล้วก็ยกมือสวัสดี และเพื่อความบริสุทธิ์ใจกับความเหมาะสมเขาจึงต้องเปิดประตูรถลงมาคุยกับหญิงวัยกลางคนซึ่งน้องกิฟบอกกับเขาตั้งแต่ก่อนลงจากรถแล้วว่าเป็นแม่ของเธอ ไปไหนกันมากลับมาจนดึกดึกดื่นดื่น ผม หลังปิดร้านเขาพาตุ๊ซี่กับกิฟซี่ไปกินข้าวต้มรอบดึกเพื่อสานความสัมพันธ์หลังจากนั้นก็วนรถไปส่งตุ๊ซี่จึงทำให้เวลาเคลื่อนไปจนกระทั่งเลยเที่ยงคืน ลูกเขามีพ่อมีแม่นะรู้ไหมว่าคนมันเอาไปนินทา แม่ กิฟซี่เดินไปรั้งแขนของแม่ไว้พร้อมกับปรามเบาๆเพราะแม่เป็นคนเสียงดังฟังชัดมาแต่ไหนแต่ไร บทที่แม่ไม่พอใจใครขึ้นมาแม่ก็จะชี้หน้าตะโกนด่าอย่างไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นลูกทั้งบ้านกลัวแม่หมดโดยเฉพาะพ่อจะไม่หือกับแม่อย่างเด็ดขาด มึงไม่ได้ไปนอนกับมันมาใช่ไหม แม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แล้วคบกันแบบไหนเนี่ย ดูกันอยู่ครับ คราวหน้าคราวหลังจะพาลูกสาวฉันไปไหนมาไหนขออนุญาตฉันก่อนถึงฉันจะจนฉันก็มีศักดิ์ศรีมียางอายอีกิฟด้วยไม่ต้องมาอ้างเป็นแบตหมดมึงจงใจจะไม่ให้กูโทรตามใช่ไหม แม่ พี่ตุ๊ดตู่ก็ไปด้วย อีนี่แหละตัวดียุให้เสียหาย ระหว่างที่แม่ของกิฟใช้อำนาจของแม่ทรงฤทธิ์ก็พยายามสูดลมหายใจเข้าปอดเพื่อเช็คดูว่าหญิงที่นุ่งสโรงลายดอกใส่เสื้อคอกระเช้าปะแป้งลายพร้อยนี้ดื่มเหล้าหรือเปล่าและเมื่อไม่ได้กลิ่นเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาไม่น้อย เป็นธรรมดาของแม่ย่อมห่วงลูกและห่วงขนาดนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันว่าลูกสาวของตนก็ต้องไม่เคยผ่านมือชายคนใด และไหนๆเขาก็คิดวางแผนอนาคตไว้กับเด็กสาวผู้นี้แล้วทรงฤทธิ์จึงตัดสินใจไม่อ้อมค้อม แม่ครับผมกับน้องกิฟยังไม่ได้มีอะไรกันหรอกครับและผมก็สัญญาว่าถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันผมจะไม่ล่วงเกินเขาอย่างเด็ดขาดผมสัญญาด้วยเกียรติของวิศวกรเลยครับ ฮะฮะอะไรนะจริงๆเหรออกอีแป้นจะแตกเขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขาคิดจะแต่งงานกับแกละสิ เสียงของตุ๊ซี่ทำให้กิฟซี่ต้องเอาโทรศัพท์ออกจากหู ส่วนดวงตานั้นแพรวๆเพราะในเวลานี้แม้เขาจะยังไม่ได้สารภาพว่าเขาชอบเธอแต่เขาก็ซักถามถึงอดีตของเธอมากมายนอกจากนั้นเขาก็ยังคุยเรื่องของอนาคตซึ่งมันก็มีเธออยู่ด้วยเขาถามเธอว่าเธอทำอะไรในร้านได้มากน้อยแค่ไหนอยากเปิดร้านขายกาแฟสดเองหรือไม่เธอตอบไปว่ามันคือส่วนหนึ่งของความฝันติดแต่ว่าไม่มีทุนเขายิ้มให้เธอสีหน้าดูครุ่นคิด แล้วเขาก็หันมามองหน้าเธอบ่อยๆถอนหายใจแรงๆ แม้เธอจะไม่สวยไม่รวยเท่าคุณธัญรัตน์แต่บางทีเขาอาจจะเป็นยิ่งกว่าที่ตุ๊ซี่เคยพูดไว้ก็ได้ คนเราน่ะถ้ามันเป็นเนื้อคู่กันมันก็ต้องมาเจอกันมันก็จะได้เห็นเองว่าเราเหมาะสมกับเขาแล้วเราจะอยู่กับเขาไปได้นานตราบนานเท่านาน ซึ่งข้อนี้กิฟซี่ก็ยอมรับว่าพอรู้เรื่องในอดีตของเขาแล้วพื้นเพของเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเธอเป็นคนต่างจังหวัดพ่อแม่ทำไร่ทำนามีลูกเยอะดีแต่ว่าเขาเรียนเก่งได้ทุนบ้างกู้เงินเรียนบ้างทำงานไปด้วยบ้างจึงทำให้มีวันนี้วันที่มีอาชีพมั่นคงเงินเดือนจัดว่าสูงสำหรับคนในประเทศนี้แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีภาระทางบ้านมีเรื่องที่ต้องใช้เงินเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองอีกไม่น้อย ฉันก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาพูดแค่นี้ ชัวร์เลยเขารักแกแล้วแหละแล้วแม่แกล่ะพอเขาพูดอย่างเนี้ยแม่แกทำไงเงียบเลยอึ้งบอกแค่ว่าให้จริงๆเถอะแล้วแม่ก็ลากฉันเข้าบ้านแล้วเขาก็รักจริงๆหรอไม่เห็นเขาพูดอะไรออกมาเลย เขามองแกบ่อยขึ้นไหมล่ะตาเขาอยู่ที่หน้าของแกนมแกตูดแกบ่อยๆนั่นแหละเขาอยากจะฝากรักไว้ที่ตัวแกตามสันดานของผู้ชาย กิฟซี่ฉันดีใจกับแกด้วยนะแกมันนะคนดีสาวพรหมจรรย์ค่าของแกมันก็อยู่ตรงนี้ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอเดาเอาผู้ชายบางคนน่ะมันก็ยังติดเรื่องตรงเนี้ยแต่คุณทรงคงไม่แต่ก็ไม่แน่หรอกผู้ชายบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีบรรทัดฐานตายตัวฉันพูดไม่ผิดแน่ๆเพราะว่าตราบใดที่ฉันยังมีผู้ชายตกถึงท้องก็แสดงว่าผู้ชายบนโลกใบนี้เป็นอย่างที่ฉันคิดงงปะ งง ก็ต้องการให้งงแบบนี้คืนนี้แกนอนไม่หลับละสิจิกหมอนอยู่หรือเปล่าล่ะ แต่ฉันก็กลัวฉันบอกไม่ถูกเหมือนกันบอกไม่ถูก จริงๆกิฟซี่อยากจะบอกว่าการที่เขาพูดออกไปอย่างนั้นมันเหมือนว่าเขาข่มขืนเธอไปแล้ว กลัวกล้วยหอมเหรอ ไม่ต้องเลยพี่เนี่ยชอบชักใบให้เรือเสียไปเปิดเพลงบทเรียนก่อนวิวาฟังเลยนะแกหรือว่าจะเอาหนังเอ็กชายหญิงสัก 2-3 แผ่นฉันมีนะไม่ต้องหรอกฉันไม่ไร้เดียงสาขนาดนั้นหรอกแล้วแกรู้ดีแค่ไหน ฉันว่าฉันไปลุ้นตอนนั้นดีกว่าขอบคุณนะคะ แรกทีเดียวศูนย์ตั้งใจจะลงจากรถและมาถอดคอนแทคเลนส์แต่เมื่อเห็นว่าฝนยังไม่หยุดกุสุมาก็จึงให้เขาจอดรถแค่บนถนนคอนกรีตแล้วตัวเองก็ใช้ร่มของเขากางเดินย่ำฝนย่ำโคลนเข้ามาในบ้านระหว่างนั้นกุสุมาหันหลังไปมองก็จะพบว่าศูนย์นั่งลุ้นให้กุสุมาเดินถึงบันไดบ้านโดยไม่หกล้มเปรอะเปื้อน และเมื่อกุสุมาถึงบันไดแล้วเขาก็โบกมือให้ก่อนและเลื่อนกระจกขึ้นแล้วขับออกไป พอศูนย์ลับตาไปแล้วกุสุมาก็ยังยืนเกาะระเบียงบ้านส่งใจไปให้ศูนย์เพราะเธอเองก็ห่วงเขาอยู่ไม่น้อย ขับรถดึกๆดื่นๆไหนจะยังง่วงนอนใจก็มีกังวลเรื่องไอ้พวกนั้นแถมตาก็ยังแดงช้ำอักเสบเพราะคอนแทคเลนส์เปื้อนฝุ่น ใจหนึ่งอยากจะโทรศัพท์เป็นเพื่อนคุยกับเขาแต่ฟ้าก็ร้องครืนครืนกุสุมาถอนหายใจอย่างแรง 2-3 ที แม้จะสุขใจกับความรักที่มันจู่โจมเข้ามาอย่างไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวแต่เรื่องหนึ่งที่มันบังเอิญพ่วงเข้ามาด้วยนั้นกุสุมาก็พยายามครุ่นคิดหาทางรับมือ ทางเดียวที่จะทำให้พวกนั้นเลิกกลางได้ก็เห็นจะมีแต่ตารางหรือไม่ก็คุยกับมันตรงๆไปเลยว่ามันต้องการอะไรกันแน่ถ้าให้เธอขอโทษมันเรื่องวันนั้นแม้เธอจะรู้สึกแย่ๆไปบ้างแต่มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี แต่ก็อีกนั่นแหละพวกมันรู้ว่ากลัวมันดีไม่ดีอาจจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ที่ร้านได้และคุณศูนย์ก็คงจะไม่ยอมเช่นกัน มากุสุมาหันไปก็พบว่าป้าเดินอุ้ยอ้ายออกมาจากห้องนอน คุณศูนย์กลับไปแล้วเหรอป้าปูที่นอนไว้ให้เขาด้วยนะ มีธุระป้าก็เลยต้องรีบกลับ ป้าอุดมเดินมาหยุดยืนมองฝนพรำๆข้างหลานสาว อยากกลับไปกับเขาละสิ ก็เป็นห่วงเขาขับรถคนเดียวดึกๆอันตรายฝนก็ตกด้วย ป้าแล้วเรื่องโอนที่นี่กี่วันก็วันสองวันนี้แหละไม่รู้มีปัญหาเอกสารอะไรหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้โอนได้เลยมากลับกรุงเทพเลยนะป้าไม่ว่ามานะจะว่าอะไรได้ล่ะแต่เอาเหอะเสร็จธุระแล้วค่อยว่ากันแต่ว่ากับคุณศูนย์เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างป้าว่าเขาเป็นยังไงบ้างก็น่ารักอย่างกับพระเอกละคร แม้ว่าจะเกิดและโตที่บ้านนอกแต่ทั้งชีวิตของนางอุดมนั้นก็มีละครทีวีที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยพออดีตน้องสะใภ้เล่าเรื่องของหลานสาวกับศูนย์ให้ฟังคร่าวๆนางอุดมถึงกับกรี๊ดกราดแล้วก็ตามมาลุ้นว่าความรักของทั้งคู่นั้นจะลงเอยกันอย่างไร เรื่องอะไรล่ะ ทัดดาวบุษยา ป้า เห็นตาเขาที่มองหลานของป้า ป้าก็ดีใจ แต่ว่าป้าอยากจะบอกอะไรหน่อยนะ เรื่องที่ถนนเมื่อตอนเย็นน่ะใช่ไวออสจะเห็นคนเดียวล็อก ป้าอยู่ในครัว ป้าก็เห็นเหมือนกัน ป้า กุสุมาหน้าแดงขึ้นมาทันที ให้เงินไอ้ออสไปเป็นค่าปิดปากใช่ไหม ครั้งแรกเลยนะนั่น แต่งงานกันเมื่อไหร่ มาก็คงสบาย แล้วอย่างไรก็อย่าทิ้งย่าทิ้งป้าละกัน อันนี้ก็แล้วแต่คุณศูนย์ด้วย ป้าดีใจที่เขาไม่รังเกียจบ้านเรา น้ำท่าข้าวปลาเขาก็กินได้อย่างไม่ฝืน เขาเคยจนมาก่อน เขาก็ลำบากมาก่อน แล้วรักเขามากไหม ป้า มาเขินนะ กุสุมาบิดไปบิดมา เพื่อยืนยันว่าเขินจริงๆ ป้าอุดมยิ้มยิ้ม แล้วก็หันมา แต่ก็ยังไม่ทันเย้าแย่ต่อ ฟ้าก็แลบแปลบปลาบเข้ามาด้วยเสียงกัมปนาทจนหลานสาวกับป้าต้องรีบพากันเข้าบ้าน แม้จะรู้สึกว่าพอได้เงินจากลาภลอยมาครอบครองจะทำให้ความขยันของตนหายไป แต่เมื่อนึกได้ว่าตัวเองนั้นมีอายุครบ 20 ปีแล้ว ต้องเรียนหนังสือให้จบปริญญา ต้องบวชแทนคุณพ่อแม่ ต้องทำงาน และต้องแต่งงานสืบต่อไป ถมยาก็สปริงตัวขึ้นมาจากที่นอน เพื่อฝ่าฟันกับการมีชีวิตอยู่ที่ต้องดีกว่าเดิม เมื่อลุกขึ้นแล้ว ความรู้สึกแรกของเขาในตอนนี้ ก็มีชื่อของอรพิมเข้ามาผสมกับความหงุดหงิดงุนง่านที่มีอยู่ในตัวของผู้ชายทุกคน ถมยาคว้าโทรศัพท์พิมพ์ข้อความเพื่อต้อนอรพิมให้จนมุมหัวใจของเขา ตื่นแล้วนะ เดี๋ยวจะไปรับแต่งตัวรอด้วย แต่เมื่อส่งข้อความไปแล้ว ถมยาก็รู้ว่าจากที่ตั้งใจจะช่วยกุสุมา จากที่คิดจะแกล้งให้อรพิมสนใจตนแทนไปหน้ามืดอยู่กับคุณศูนย์ แต่ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเหมาะเจาะลงตัวนั้นกลับทำให้จิตใจของเขาว้าวุ่น ถมยาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็รีบสตาร์ทรถออกจากหอพัก แต่ว่าพอไปถึงที่หน้าบ้านของอรพิมเขาก็ต้องพบกับความผิดหวัง บ้านทั้งหลังเงียบกริบ แสดงว่าไม่มีใครอยู่บ้าน และอรพิมก็คงไม่รอที่จะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเขาไปทำงาน ความน้อยเนื้อต่ำใจแทรกเข้ามา ใช่ เขามันจน คำนี้คำเดียวที่ทำให้อรพิมไม่ใส่ใจความรู้สึกของเขา และต่อไปเขาก็จะไม่เผยใจออกไปว่าชอบอรพิมอย่างเด็ดขาด เขากับอรพิมคงจะเป็นแค่เกมเท่านั้น ตอนแรกถมยาว่าจะจอดรถที่ข้างๆออฟฟิศชั่วคราวแต่นึกได้ว่าเขาควรจะปั้นปึ่งให้อรพิมรู้ว่าเขาไม่สนใจเธอแล้วถมยาจึงขี่รถตรงไปยังไซต์งาน และวันทั้งวันแม้ใจจะบอกว่าไม่สนไม่รักไม่ต้องการแต่ว่าเขาก็อยากให้อรพิมง้อเขาสักนิดแต่ว่านั่นแหละเพราะเขามันจนงอนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เป็นอะไรถมยาหน้าตาดูไม่สบายใจ ทรงฤทธิ์เอ่ยปากถามเมื่อเห็นว่าหัวคิ้วของถมยาขมวดเข้าหากัน ฝ่ายถมยานั้นก็รู้สึกว่าวันนี้พี่ทรงของไอ้ม่าอารมณ์ดีผิดปกติ โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ